ที่นี่ประจวบ ไปดูกันเลยประจวบมีอะไรบ้าง เย้ สวัสดีครับพบกับพาไปเรื่อยๆครับกับที่นี่นะครับถึงแล้วครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะครับวันนี้ผมจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับกับพาไปเรื่อยเจอกัน
ง่ายกว่าเยอะ จะไม่ตกแล้วไปเลย ลมตีหน้าเลยตึง โอ้ไหลเลย
ครับผมที่นี่นะครับกับเอาคาเฟ่อเมซอนคาเฟ่อเมซอนที่มันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงรู้ป่ะ มันอยู่ติดกับ
เอาใหม่
ทะเลประจวบ
คัดเอาใหม่นะเอาใหม่ คุณนรินทร์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่คาเฟ่ครับผม
คาเฟ่อะไรเอ่ย
คาเฟ่อเมซอน
บรรยากาศดีไหม
คาเฟ่อเมซอนที่นี่รู้ป่ะมันต่างจากที่อื่นยังไง
ดังยังไง
ที่เนี่ยมันอยู่ตรงริมทะเลเลยริมทะเลอ่าวประจวบเลยฮะมันอยู่ในกลางเมืองประจวบนี่แหละใครมาเส้นริมทะเลปั๊บก็จะเจอตรงหัวมุมแรกของอ่าวประจวบและมันจะมีวิวที่สวยมากโอ้โหสวยจริงนะเป็นทะเลประจวบอยู่ด้านหน้าของคาเฟ่อเมซอนที่นี่นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยผมก็ได้มาครับเครื่องดื่ม วันนี้เป็นโกโก้
อะไรคะ
ก่อนที่เราจะไปลุยความร้อนกันเราก็เติมความเย็นเพิ่มพลังร่างกายก่อนนะฮะกับโกโก้ของอเมซอน
มีทุกที่ไหม
มันมีทุกที่ก็จริงแต่ความอร่อยมันต่างกันที่บรรยากาศเข้าใจเปล่า
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ที่นี่เขามีทุกที่ทั่วประเทศไทยและก็อร่อยจริง
โอเคใช่ตามที่เธอพูดเลยครับมีทุกที่ทั่วประเทศไทยแล้วก็อร่อยจริงนะคะ
ใช่
พร้อมลุยไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมลุยแล้วเดี๋ยวขอดูดให้หมดแก้วก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเรา
ห้าม
ครับ
ห้ามห้ามหมดแก้ว <laughs> ฉันจะกินด้วย
อ๋องั้นขอดูดไปอีกพึดนึงก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตะลุยความร้อนข้างนอกกันต่อวันนี้ผมจะพาไปไหนกันต่อเนาะเดี๋ยว
โอเค ไปดูกัน
จ้ะไปดูกันจ้ะ
ศาลากลางจังหวัดประจวบแล้วก็อันนี้เขาช่องกระจก
เขาช่องกระจก
นี่ดู สูงมากเลยนะเขาบอกเธอจะขึ้นไหมล่ะ
โคตรสวย
นี่ไงข้างบน นี่ ไม่ไหวซูมให้ดูแล้วกัน <laughs> ลิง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 
นี่เดี๋ยวบันไดขึ้นเริ่มต้นจากนี่หรอ
อืมใช่
อุ้ยลิงมันเป็นไรวะ
ไหนอะ ไหนอะ อ๋อไอ้นี่มาแบบมันอายุเยอะไง
แก่
เออมันแก่ นั่งข้างในนะ วันนี้มีกั้งใช่ไหมคะ <laughs> เขิน งั้นพี่เอาเป็นอันนี้ค่ะ กะเพรา กุ้งหมึกทะเลอันนี้คือมันรวมกั้งด้วยใช่ปะ
ได้พี่
เอาอันนี้นะ อ๋อถ้าเป็นปูกั้งก็คืออันนี้ถูกปะ
ปูกระก้ามเป็นกับข้าวมี200ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นกับข้าวใช่ปะ
ใช่
เออพี่เอาเป็นอะไรดีอะกับข้าวก็ได้มั้ง
ถ้าเป็นราคาข้าว60
เอาเหรออ๋ออันนี้คือกับข้าวเหรอ
ใช่ค่ะพี่
งั้นเอาเป็นปูกั้งราดข้าว ของพี่เอาเป็นราดข้าวเป็นปูเป็นกั้งแล้วก็ของเธอเอาอะไรอีกไหม
เธออะไรนะ
ปูกั้ง อันนี้เป็นราคาค่ะ อันนี้เป็นน้องน่ารักมากเลย
ปู ปูบวกก้างอย่างเดียวเลย
อ่าปูกั้งกุ้งไม่เอาเอาเป็นปูกั้งเป็นกับข้าว
กุ้งเอาไหม หมึกกับข้าวหรือราดข้าว
เอากับข้าวไง
ข้าว
เอ้ยไม่ใช่ราดข้าวราดข้าวจะได้แบบมาถ่ายหลายๆอย่างเธอเอาเป็นอะไรอ่ะ
ผัดกะเพราใช่ไหม
เออใช่กะเพรา น้องบอกน้องปิดหน้าแล้วนี่ เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วส่วนเธออะ
ข้าวราด
อ่ะปิดไว้ก่อน คุณนรินทร์ อืมน่ากินมาก กะเพรา หมึกแบบสดมากเลยคุณนรินทร์ฉันอยากมุดเข้าไปในจานหมึกแล้วนี่
อืม
ไปกินกัน ดูหมึกเลยเอาใกล้ๆมัน ใหญ่มาก แต่ว่าเขาไม่เอานี่ออก กินไม่ได้นะคะเคี่ยวมัน เคี่ยวหมึกกินแล้วติดคอละ ไข่กรอบ ไข่กรอบมาก
เดี๋ยวต่อไข่ดาว
ไข่กรอบมากต้องถามว่าทำไม
อืม
มันมีเปลือก
อืม
มาค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูร้านขายปูม้านี่เขาชักปูกันตรงแบบสุดๆตรงนี้เลยนะปูที่นี่ถูกนะขอบอกกระซิบกระซิบเดี๋ยวมันจะไม่บอกให้คนมาซื้อเยอะนะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวปูหมด เอาเถอะใครมาเที่ยวประจวบนะคะอย่าลืมแวะมาซื้อปูร้านนี้นะคะ
แห้ง
นี่ ใครมาเที่ยวประจวบอย่าลืมแวะมาซื้อปูที่ร้านนี้กันนะคะเพราะว่านี่อวนขึ้นตรงนี้ ขึ้นสดๆรับรองได้ว่าปูเป็นชัวร์ ขายยังไงคะวันนี้
350ค่ะ นี่ 450ตามไซส์อะห้าตัว
ค่ะ ค่ะ
ห้าตัว 450
ค่ะ นี่กุ้งคุยไว้ว่าที่นี่ปูถูกสุดๆนี
ที่เนี่ยถูกแล้วนี่หัวหินชะอำแพงกว่านี้
่ กุ้งคุยมาตั้งแต่ในรถว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อปูร้านที่ถูกมากๆอยู่ตรงนี้
เนี่ยร้านนี้แหละถูก
<laughs> เพราะเมื่อก่อนเคยซื้อไม่ถึง300อ่ะขอบอก
อืม
เอาไซส์นี้ก็ได้ค่ะ
แต่ช่วงเนี้ยปูมันไม่ค่อยได้ไงเอาไซส์ไหนคะ
เอาไซส์ใหญ่ไหม เดี๋ยวพี่ก็แกะให้
อ๋อพี่เขาแกะให้เหรอ
เดี๋ยวแกะให้
เอาไซส์นี้ก็ได้ค่ะ
เอาหมดนี่ไหมเนี่ยโลนึง
ไซส์ ได้ค่ะหมดนี้
เดี๋ยวป้าชั่งให้ดูน้ำหนักมันจะเหลือ8
จ้า
ขีดนะโลนึงอ่ะปูต้มแล้วอ่ะน้ำหนักมันจะลด
ค่ะ อันนี้มีไข่อ่ะ
เนี่ยโลนึง
เป๊ะเลยแหละ
ใช่ น้ำหนักมันจะไอ้นี่มันต้มแล้วไง
แกะเนื้อนะ
ค่ะแกะเนื้อ
แกะใส่ถุงเลยนะ
แกะใส่ถุงเลยตอนแรกว่าจะเอาแบบนี้ไปให้แม่ด้วยคุณนรินทร์
ก็เอาแบบนั้นไปให้แม่ก็ได้อะแต่แบบนี้เราก็แกะเอาไป
<laughs>
แล้วแต่จะสองอย่างเลย
เอาไปแล้วแบบนั้น350ค่ะ
ใช่อะไรอย่างนี้ด้วย
มันแกะมันจะเป็นยังไงพี่ถ้าแกะ
เรียกว่าปูตัวผู้
ไหนทำมัน
นี่หำมัน
อ๋อ
หาตัวเมียให้นะ
เอาน้ำจิ้มไหมอ่ะ
เอาค่ะ นี่กำลังเลือกบัวไปอีกนี่อันนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน
จำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หำมันแหลม
<laughs>
มันยังไม่เห็นตัวเมียเลยนี่ นี่เจอแล้วอันนี้เขาเรียกปูตัวเมีย
อ๋อ
มันใหญ่
มีที่ใส่ไข่
ใช่
โอเค
พี่คะทำไมมันเป็นสีนี้อะคะ
ตัวนี้คือซิมตัวเมีย
ไม่ใช่ค่ะตัว
ไม่อ๋อบางทีน้ำมันจับมันนั่นอ่ะ
อ๋อก็ได้นะคะ
หรือว่ามันเหมือนว่ามันอยู่นานอะได้โลเลยค่ะ ยังไม่ได้8 ขีดอะ
เอาอีกเหรอคะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นี่ฉันเลือกเองเลย
นั่นแหละได้แล้ว
สุดยอดพี่เขางัดมาให้
อันนี้คือสดสด
โคตรหวาน หวานมาก แต่หวานเจี๊ยบอะ เนื้อแน่นมาก อร่อย เนื้ออย่างแน่น อร่อยสุด อร่อยสุดจริงๆ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่กองบิน53แต่หมายเลข3มันหาย
เหลือค่าเล็กเดียว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าว ถ่ายไม่ทัน
ตอนนี้เราเข้ามาที่ กองบิน5นะครับของ จังหวัดประจวบนะครับทุกคน
เขาชื่อ อย่าเพิ่งเขาชื่อกองบิน5หรือว่ากองบิน53
นี่ไงเขียนว่ากองบิน5จุดลงทะเบียน
อุ๊ย เครื่องบินด้วยเครื่องบิน
กองบิน 5
แต่เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเขาฉันเรียกว่ากองบิน53นะ
ก็ไปตามทางที่เขาบอกครับ ในกองบิน5ก็จะมีอ่าวที่สวยอยู่อ่าวหนึ่ง
อ่าวอะไร อ่าวเปรี้ยวมาก
อ่าว อ๋ออ่าวลิ้นจี่
ไม่ใช่อ่าวเปรี้ยวเปรี้ยว
อ่าวมะม่วง
ไม่ใช่
เอ้ยอ่าวอะไรไม่เปรี้ยว
อ่าวมะนาว
อ่าวมะนาวนี่เราจะไป
มุก 5 บาท10 บาทก็เล่น
อ่าวมะนาวกันนะฮะอ่าวมะนาวอยู่ในค่ายของกองบิน5นี่แหละครับเดี๋ยวเราขับเข้ามาในกองบิน5แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆกันนะครับ ก็จะไปตามทางที่มีป้ายบอกป้ายแนะนำทางนี่นะฮะ ตอนนี้เข้ามาได้ประมาณสัก ครึ่งกิโลได้
เดี๋ยวก็ตัดภาพมาดูใกล้ๆถึงกันเลยนะคะ
ถึงแล้วครับทุกคนครับกับที่นี่นะครับอ่าวมะนาวนะครับสำหรับอ่าวมะนาวก็อย่างที่บอกนะครับอยู่ในค่ายของกองบิน5จังหวัดประจวบนะครับบรรยากาศก็ประมาณที่เห็นกันด้านหลังนะครับเป็นทะเลเวิ้งสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะ
หาดทรายขาวสวย ไล่ไปถึงนู่นเลยนะครับมันยาวถึงนู่นแล้วก็ไปถึงนู่นเลยนะฮะ แต่เมื่อกี้ได้ข่าวเมื่อกี้เห็นพี่ทหารบอกว่า ถ้าใครมาอ่าวมะนาวแล้วนะฮะ มันจะมีภูเขาลูกนึงอ่ะ ซึ่งมันน่าไปปีนมากเลยเขาเรียกว่าเขาล้อมหมวก
อยู่ที่นี่เหรอ
แต่ว่า วันนี้ผมไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้มันต้องจองล่วงหน้านะฮะแล้วก็เขาว่าต้องขึ้นตั้งแต่เช้า เพราะว่าเขาล้อมหมวกอยู่ตรงไหนให้มองไปทางนู้นนะนั่นคือเขาล้อมหมวกนะครับของประจวบคีรีขันธ์นะครับเห็นแต่ยอดเขานะครับ ก็ วิวอ่าวมะนาวก็ประมาณนี้กันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อของประจวบ เดี๋ยวว่ากัน แต่ก็ให้ซึมซับบรรยากาศของอ่าวมะนาวกันไปก่อนนะครับก็ไปเจอกันที่ต่อไปเลยครับของประจวบคีรีขันธ์
บ้า บ้า
เอ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ กับพาไปเรื่อยนะครับ วันนี้ ที่จริงใหญ่พาไปหลายที่มากเลย แต่ด้วยเวลาที่มันจำกัดในวันนี้นะครับ ก็เลยอ่ะเอาเท่าที่ได้ในวันนี้นะครับสนุกสนานกันไปนะครับ กับวันนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้คนติดตามกับ100 คนแล้ว เราจะมาฉลองกัน100 คนแรกคือใครนะฮะ
เธอจะไปทำอะไร
และผมจะ เราจะมีรางวัลไปให้เขาด้วย
จริงดิ
จริง นี่นะฮะเรามีคอลเลคชันที่สวยนะของผมเองนะฮะเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์ไปให้ถ้า
สุ่มแจกแล้วกันนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าครบ100 คนเมื่อไหร่นะ มีรางวัลแจกแน่นอนนะฮะ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ครับ อีกคณะกันอีกครั้งหนึ่งครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับกับช่องพาไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ